ตอนที่79ฝนตกหนักขนาดนี้ เอ๊ะ <laughs> ทำไมถึงฝนตกหนักขึ้นทุกที ข้าจะลืมตาไม่ขึ้นอยู่แล้ว อะ แย่แล้ว ฮะ หลบไป อ้า เฮ้ยไปเลยสิ เร็วเข้า หมอหลวงรีบตามหมอหลวงมาเร็วเข้า พี่เจต ท่านจะตายไม่ได้นะ เจ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ทำไม ถึงพวกเจ้าอีกแล้ว ในวังไม่มีหมอคนอื่นหรือไง ห้ามฝังมั่วซั่วนะ อย่ามาวุ่นวายนะ เบื้องบนโปรดใคร พวกเจ้ารู้ดี ไม่ทำอะไรมั่วซั่วแน่ดูให้ดี ไม่นะ อยู่นิ่งๆปล่อยข้าพวกเจ้าจับคนผิดแล้ว จับได้คาหนังคาเขายังจะกล้าเถียงอีก แย่แล้ว ฉันลืมไปลี่ เหรียญซูไปเลย <laughs> เสด็จพ่อพี่เก้ากับ เจ้าฮาวาฮันนั่นเล่นละครโกหกหลอกลวง ตอนนี้ จับได้คาหนังคาเขาพะยะค่ะ นี่เป็นสิ่งที่กระหม่อม พบบนตัวพี่12เหมือนกับโซ่ที่อยู่บน คางธนู การที่ฟ้าผ่าจะต้องมีเงื่อนงำแน่พะยะค่ะ ไม่แน่เจ้าฮาวาฮังนี่อาจจะไล่มนต์เสน่ห์ใส่พี่เก้า ก็เป็นได้เพื่อหลอกลวงเสด็จพ่อพะยะค่ะ เขาพูดเหลวไหลพะยะค่ะ กระหม่อมแค่ขึ้นไปชมฝนตก ดูท่าแล้วแม้แต่สวรรค์ยังไม่อยากฟังคำพูดโกหกของท่าน เสด็จพ่ออย่าได้ฟังคำโกหกของเขาเลย พะยะค่ะ โปรดลงโทษพวกเขาด้วยเถอะพะยะค่ะ ฮะ เจ้าเจ็ดไม่เป็นไรใช่ไหม ฝ่าบาทโปรดวางพระทัยองค์จู้เฉียวไม่เป็นอะไรพะยะค่ะ เสด็จพ่อโปรดลงโทษพวกเขาเถอะพะยะค่ะ หือ เช่นนั้นนำตัวเจ้าฮวาหังกับเจ้าก้าวไปขังไว้ก่อน ไม่ได้นะพะยะค่ะ กระหม่อมวางยาองค์ชายเก้า เรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวกับท่านอ๋องจู้เชียวและองค์ชายเก้ากระหม่อมเป็นคนทำเพียงผู้เดียวพะยะค่ะ จะให้ไปลี่เหยียนซูมาเดือดร้อนด้วยไม่ได้เด็ดขาด อย่างมากก็แค่กลับมาเกิดใหม่ เรื่องอื่นถึงเวลาค่อยมาว่ากันอีกที เจ้าเป็นคนรนหาที่เอง หลอกลวงองค์ชายดูหมิ่นเบื้องสูงเป็นโทษหนัก ฝ่าบาทฟู่ซานเขา ติ้งกัวกงไม่เคยสอนกฎระเบียบเจ้าหรือไง ลูกไม่กล้า นำตัวฮวาหังฟู่ซันไปลงโทษตามกฎ เฮ้พะยะค่ะ นี่เป็นเจ้าที่ก่อเรื่องวุ่นวายมาตลอดในที่สุดเจ้าก็ตกอยู่ในเงื้อมมือของข้า เกิดอะไรขึ้น